ปูไว้
มาครับ กินข้าวอีกแล้ว กินข้าวอีกแล้ว แกงปลาข่อ ปลาเข็งใส่เส้นครับ นี่ก็ป่นครับ นี่ก็ผักกาดหิน ผักกาดซอยนี่ครับ ครับ แซ่บแซ่บอีกแล้วครับ นี่ก็เอากินกินกิน สุเจ้าอย่าเบิ่งข้อย กินโลด เอากินกิน เอากินแม่ใหญ่ เอา อื้อ กิน เอาสูดเข้าสูดเข้า
นี่ผักกับมันนี่
โอ้ย เอาสูดเข้า เอานี่เอาอื้อ
อืม
เห็นแม่กินอร่อยก็สุขใจ
ตั้มเขา อืม
นี่ครับ โอ้ย ไปหามาเมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับ ปลาครับ ปลาข่อ ปลาเข็ง พอได้อยู่ได้กินครับ นี่แหละครับ แนวกินบ้านบ้านครับ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าครับ แซ่บจั่งใดบ่ คันบ่แซ่บก็บ่ได้กินแหล้ว มันบ่มีอันกินเนาะ <laughs> คันอันนี้บ่แซ่บก็บ่สิ บ่รู้สิกินหยังล่ะเนาะ เอาครับ แค่นี้ล่ะครับ แซ่บแซ่บครับพี่น้อง